สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงของราศีสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการทำนายดวงในภาพรวมไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ตามที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ราศีสิงห์จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตค่ะ ที่โดดเด่นนะคะ คือเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ค่ะ ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะได้พบเจอกับคนที่ถูกใจนะคะ คนที่คุณเนี่ยชอบเขามานานนะ มีความปรารถนาในตัวเขานะคะ แต่ว่ามันเป็นความรักที่ไม่ได้มาง่ายๆค่ะ คนที่คุณชอบเนี่ยอาจจะมีนิสัยที่ค่อนข้างแปลกและแตกต่างจากคนอื่นนะ คือเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองค่ะ เชื่อในความคิดตัวเองนะ คุณก็อาจจะมีปากเสียงกับเขาบ้างในบางครั้ง แต่คุณก็ยังรู้สึกเอ่อชอบเขาอ่ะ ยังรู้สึกโอเคกับเขานะ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนรักเก่าก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ที่ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่นะคะ แต่ในเดือนนี้จะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญแล้วนะ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ อีกเรื่องนึงที่โดดเด่นคือเรื่องงานค่ะ คนที่พยายามกับงานมาตั้งแต่ในอดีตนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจ ในการฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานะคะ แก้ไขปัญหา ในเดือนนี้สถานการณ์ทางด้านการงานจะดีขึ้นแล้วนะคะ คุณจะเหนื่อยน้อยลงอ่ะ แล้วก็อาจจะต้องใช้เงินในการแก้ปัญหานะ อาจจะต้องจ่ายเงินไปเพื่อที่จะได้รับการสนับสนุนนะคะ ในเรื่องหน้าที่การงาน แต่ว่าเงินที่คุณเสียไปเนี่ย มันจะคืนกลับมาหาคุณในเดือนนี้นะ เป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยค่ะ เป็นเงินที่เหมือนคุ้มค่ากับการลงทุนนะ ไม่ขาดทุนนะคะ แล้วคุณก็จะได้รับผลจากเงินที่งอกเงย ธุรกิจก็อาจจะทำเงิน หรือไม่ก็อาจจะเป็นเงินเดือนอาจจะเป็นที่พึงพอใจสำหรับคุณ ค่าตอบแทนที่เป็นที่พึงพอใจสำหรับคุณนะคะ เปิดไพ่จักรวาลนะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาว่าในช่วงเวลานี้คุณอาจจะต้องเสียบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ได้รับมานะคะ จ่ายออกไปก่อนหรือเสียผลประโยชน์อะไรบางอย่างเพื่อที่จะได้รับสิ่งที่มันมากกว่าเดิมนะคะ เข้ามาในอนาคต ในอนาคตเนี่ยความสำเร็จนะรอคุณอยู่เบื้องหน้าแน่นอนนะ แล้วก็ถ้าจะทำอะไรเนี่ยให้ใส่ความรักลงไปในสิ่งที่ทำด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีความพยายามตั้งใจจริงอ่ะ เออมันจะประสบความสำเร็จแน่นอนเลยนะคะ เปิดไพ่พระพิฆเนศนะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาว่าในเดือนนี้คุณจะได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวรักๆแน่นอนนะคะ ยังไงก็ต้องเตรียมตัวนะในเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ในเดือนนี้อาจจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญ ที่จะต้องใช้ความรู้สึกลึกๆภายในใจนะ ลองถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ถามตัวเองแล้วก็ตอบตัวเองให้ได้อะถึงความต้องการที่แท้จริงของคุณนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้นะ ชีวิตของคุณจะอุดมสมบูรณ์มากขึ้น มีความสุขสมหวังในชีวิตนะคะ ชีวิตก็จะมีแนวโน้มไปในทางที่ดีมากขึ้นนะคะ เปิดไพ่เกี่ยวกับความรักนะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาว่าในเดือนนี้ จะได้ตกหลุมรักแน่นอนเลยค่ะ ราศีสิงห์ คุณอาจจะไปหลงเสน่ห์ฝ่ายตรงข้ามนะ หรือไม่ฝ่ายตรงข้ามก็มาหลงเสน่ห์คุณเนี่ยแหละ ต่างคนต่างดึงดูดใจกันละกันนะคะ ไพ่ก็แนะนำว่าให้พยายามมองความรักในแง่ดี มองแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วมันจะนำพาความรู้สึกโรแมนติกมาให้คุณนะ อืม แล้วคุณก็อาจจะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ได้ไปใช้เวลาร่วมกันเนี่ย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณทั้งคู่นะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะ เปิดไพ่เกี่ยวกับโชคลาภของราศีสิงห์นะคะ ในเดือนนี้นะ โชคลาภของคุณอาจจะมาจากคนที่มีอายุน้อยกว่าค่ะ เป็นคนที่ดูสุภาพอ่อนโยนนะคะ พูดจาดีนะ เขาจะอาจจะมีไอเดียดีๆเข้ามาเสนอคุณนะคะ แล้วก็อาจจะนำพาเงินทองมาให้คุณด้วยนะคะ แต่ว่าสถานการณ์ในเดือนนี้ดูๆไปแล้วเนี่ย ถึงจะมีโชคลาภเข้ามา แต่ก็จะมีเรื่องเสียเงินนะคะ สถานการณ์มันจะคลี่คลายไปด้วยตัวของมันเองด้วยนะ บางทีคุณไม่ต้องไป ร้อนใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ ปล่อยให้เวลาผ่านไปเดี๋ยวสถานการณ์ในชีวิตคุณมันก็จะดีขึ้นเองนะคะ เลขนำโชคของคุณในเดือนนี้นะคะ มีเลข ศูนย์ ห้า แล้วก็ ศูนย์ หก นะคะ ค่ะในเดือนนี้ก็ขอจบคำทำนายของราศีสิงห์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ